สวัสดีค่ะ ตอนต้นอ้อ Channel เย้ วันนี้ต้นอ้อก็จะพาไปดูบอลเช่นเคยนะคะ แต่แต่แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กรุงเทพอ่ะทุกคน วันนี้เชียงรายนะคะ มีนัดแข่งกับลำปาง แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าเราได้จองตั๋วกลับเชียงรายเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะกลับไปดูบอลโดยตรงเลยนะ ก็ตอนนี้เรามาเที่ยวคาเฟ่เนาะ เดี๋ยวก็จะพา เอ่อพาเที่ยวคาเฟ่ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบอลช่วงเย็นวันนี้เขาเตะกัน ห้าโมงเนาะ แล้วก็วันนี้ที่สนามนะคะ เขามีการฉายหนังกลางแปลงด้วย สองเรื่องด้วยกันก็คือเรื่องส้มปอย แล้วก็เรื่องแดงพระโขนงนะคะ หวังว่าจะไปทันตอนช่วงที่เขาเอารถมาส่งนักกีฬา ตอนนี้เราอยู่ที่แฟลตไวท์นะคะ ก็เป็นคาเฟ่ฮิตที่หนึ่งของกรุงเทพเหมือนกันเนาะ คราวนี้เราสั่ง น้ำแพชชั่นลิ้นจี่นะคะ เป็นแบบว่าเปรี้ยวๆวัยรุ่น
เปรี้ยวแล้วขึ้นตาหยีอ่ะ
<laughs> ต้อง
อยากเห็น reaction มึงอ่ะ
ชิม ชิมกัน
เห็น reaction
อืม เปรี้ยวสดชื่นเลยอ่ะ
ฉากที่มองมาเมื่อกี้คือแบบจึง
อืม แต่อร่อย สดชื่นเลย เราจะไปเปลี่ยนชุดที่สนามบินนะคะ วันนี้ใส่ชุดเดทมาคาเฟ่ก่อนนะ วันนี้แต่งหน้าเป็น ลุค เกาหลีเกาหลีนะคะ ไม่ได้แต่งเองหรอกเพื่อนแต่งให้ <laughs> นี่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ขึ้นรูปจุ้ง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  จ้า เดี๋ยวนั่งอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเราจะไป สนามบินแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ กำลังจะไปเช็คอิน กลับไปดูบอลเปลี่ยนเสื้อมาแล้ว เรียบร้อย พร้อม ค่ะ รอเช็คอินจ้า เราซื้อคิปปี้ครีมฝากน้องสาวนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะแอบ จิ๊ก <laughs> สักชิ้นหนึ่งดีไหม นี่จะไปรอที่เกต ไปจ้า ถึงแล้ว พอเราก็มา รับแล้วนะคะ ทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้น ไปเอากระเป๋าก่อน อ่า นี่พอนะทักทายหน่อย <laughs> ไป มีข้าวเที่ยงของเรา คิตตี้คิด ที่ของน้องมาชิ้นหนึ่ง <laughs> ซื้อมาฝากน้องนะคะ ถึงแล้วโอ้ยเรามาไม่ทันรถที่มาส่งนักกีฬาอีกแล้วอ่ะ ทาดา ได้ตั๋วมาแล้วนะ สองใบโซน วี ไอ พี นะคะ นี่เรามาถึงที่สนามเวลาสามโมงนะคะ คนก็จะโล่ง แบบนี้เลย อันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวระหว่างรอ นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยง เดี๋ยวจะไปนวดรอด้วยนะคะ นวดคอบ่าไหล่
เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ แรงแรงได้เลย
โอ้โห เจ็บก็เลย
คนเยอะมาก คิมจีมิน เขาเตะข้างหลัง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ อันนี้บรรยากาศงานนะคะ ด้านหลังเนาะ ข้างในนักฟุตบอลเขา นักฟุตบอลเขากำลัง เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ วอร์ม วอร์ม พาดูบรรยากาศนะคะ ของกินเยอะมาก ยาวจนสุดนู่นเลยนะ ไป ที่ฉายหนังกลางแปลงเนาะ เขาจะฉายรอบ เอ่อ ทุ่ม ทุ่มครึ่งนะคะ
ครับผมครับ
พ่อไปจอดรถที่ไหน อะไรนะ
ตรงหน้าสี่แยก
หน้าสี่แยก
สี่แยกถ้วยแชมป์ของเชียงราย
ป้าย อ๋อ ที่เคยได้ใช่ไหม
ใช่
ถ้วยแชมป์ วันนี้ขนมจะเป็นอะไร <laughs> ลำปาง วันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้มาเยือนเนาะ
ใช่ลำปางเอฟซี
ผู้มาเยือน มา มากันเยอะมาก ปกติไม่เยอะขนาดนี้ <laughs> เพราะวันนี้มันนัด นัดที่ห้า ปกตินัดอื่นที่มาเตะที่สนามไม่เยอะขนาดนี้นะ ลำปางเก่งไหม เปิดดูขนมในกล่อง ทาดา อุ้ย วันนี้ขนมน่ากิน เออ แล้วก็น้ำมะพร้าวเหมือนเดิมเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สนามลีโอเชียงราย ลงเพื่อ ถวายความเคารพ
เอ้ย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  เอ้ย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  เอาย้ายไปข้างบนกันเนินใต้เก้าอี้กันเนิน
ครับแล้ว
จิมิน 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 ทุกคนคุ้มมากเกมจบไปแล้วนะคะ ก็เชียงรายก็ชนะไป ห้า ประตู ต่อหนึ่งเลย คุ้มมากที่บินมาดู สุดยอดวันนี้สนุกมากนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ฝนตกเริ่มแรงแล้ว <laughs> แต่ว่าแฟนคลับยังหนาแน่นนะ โธ่ ไม่ออกมาสักที ทุกคนจนตอนนี้ฝน ฝนหยุดตกแล้วนะ <laughs> นักกีฬาก็ยังไม่ออกมานะคะ รอ รอต่อไปอะไร คนรอ ตรงนี้เยอะ เยอะมากนะ เตอร์
O Diegão.
เตอร์ครับ